แน่นอน HiFi House Group ครับ Msound HiFi House by Msound ครับ โอ้โห ห้องลูกค้าเยอะมากๆเลยนะฮะที่นี่เขาเฮ้ยพี่น้องครับ เสียงดีมากๆ
เฮ้ย นี่คนที่ทัวร์ลงบ่อยๆ
เอาเหรอเอามาดีพี่ โอ้โห ครับผมสวัสดีครับพี่ โอ้โห
ต้องปิดเพลงก่อนไหมพี่
พี่สุมิตาทาทายังนี่เอง
พี่ ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ฮะ ไม่ติดไม่ติดฮะ เรามาถ่ายแล้วตอนนี้พี่น้องเขาชมกันอยู่เลยสดๆ ห้องนี้ Msound Msound ครับ
ครับ
เป็นไงฮะ คนให้ความสนใจเลย เสียงดีมากๆนะ
ก็
ผมเข้ามาทึ่งเลยกับลำโพงใหม่
วันละ ครับ
วันนี้เปิดตัว
เปิดตัวเลยฮะ
ลำโพง
เปิดตัวในประเทศชาติไทยครั้งแรกเลย
Livivo
ใช่
เป็นสัญชาติ
ฝรั่งเศสฮะ
ฝรั่งเศส โอ้โห
ใช่ครับ
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ฮะ
ทำไมถึงเอา Livivo มาโชว์ในงานนี้ แล้วก็มาทำตลาดในเมืองไทยฮะ
ผมว่า หน้าตามันคลาสสิก แล้วก็ให้เสียงที่ มีมิติ มีความเป็น musical แล้วก็ขับกับแอมป์ปัจจุบันได้ง่ายฮะครับผม
อ๋อครับสุดยอดเลยนะ
ครับ ครับผม
เสียงสะอาด แล้วก็ดีงาม
ครับผม
โอ้โห
ผมดีงาม ถ้าไม่ดีงามจริงผมไม่กล้านำเข้าพี่เดี๋ยวกลัวเจ๊ง
แล้ววันนี้ก็มาโชว์ในหลาย ๆอย่างเลยนะครับ
ครับ ครับผมมาเลยฮะ
พี่พงศ์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ โอ้โห มาในอย่างนี้ เห็นลำโพงแล้ว หลังจากที่ไปฟังที่มิวนิกแล้วก็ฮ่องกง
ครับ
นี่เขาไปโชว์ล่าสุดปีนี้นี่ไปโชว์มาเยอะเลย
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็แอบเห็น system นี่ท้าออกนี่ ชั้นวาง high-end
ถ้าออกนี่ของเสี่ยมุเขา
อ๋อ
เสี่ยมุเขารวยระ
ญี่ปุ่นไหมฮะญี่ปุ่น
ดับเทพนะญี่ปุ่นครับ
ท้าออกชั้นวาง
งานดีมากฮะ
อีกหนึ่งหัวใจ
วางแล้วเสียงดีเลยบางทีเราอาจจะคิดว่าเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับ เรื่องชั้นวางใช่ครับ
ชั้นวาง
จริง ๆแล้วมันระบบ
นะฮะ
system ดีๆอะควรอยู่กับชั้นวางดีๆด้วย ครับผม
ท้าออกเลยครับผมนะฮะ
ครับ
ก็สนใจก็สั่งจาก Msound ก็ได้
สั่งจาก Msound อย่าไปสั่งกับผู้นำเข้านะผู้นำเข้าเขารวยอยู่แล้วเขาไม่มีเวลารับสายหรอก
<laughs> แล้วก็ตัวแอมที่เด่นเลยนั่นคือ
ครับ
Nat Audio นะ
เน็ตครับทำจากเซอร์เบีย มีกี่ทีมก็คือว่าทำกัน 6 คนเองแบรนด์เนี่ยทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้เน้นส่งรีวิวด้วย ประเทศไทยนี่แทบจะเป็นประเทศเดียวในเอเชียนะครับ ที่มีโอกาสได้ฟังแบรนด์นี้
นี่ก็คือ Pure Single End
Single End ฮะ
Class A
ใช่ครับ
ว้าว แล้วก็ใช้ Audio GD ป่ะฮะ
Audio GD ครับ แต่ว่า
เป็นต้นทางหรือเปล่าครับ
เป็น DAC
เป็น DAC
ต้นแต่ต้นทางจริง ๆ ที่เป็น transport ก็คือนิมิตรา2
อ๋อ นิมิตรา
ครับ
นี่ไงนี่ที่เจ้าของแบรนด์ที่เราเจอหน้าห้องนะฮะ
ตัวจี๊ดอะ
ครับ เจ้าของแบรนด์นิมิตราที่ทุกคนชื่นชอบ
ผมบอกเลยนะพี่เอ็ดดี้พี่นนท์เนี่ยแกเป็นคนไม่มีพิษมีภัยนะแต่ว่า
ไม่มี กับพวกวงการเรา
ถ้าคลุกคลีจริงๆอ่ะคือแกไม่เป็นคนมีพิษมีภัย แต่แกสามารถให้คนรอบข้างมีพิษมีภัยได้
<laughs> นะแกดังวงการหูฟัง อ่ะแล้วก็ Audio GD ก็คือเป็น DAC
ใช่
ที่เสียงดีคุ้มค่า
ใช่เป็นรุ่นล่าสุดเปิดตัวในนี้เหมือนกันครับผม
แล้วก็ Tellurium Q สายเอ้า
ครับ
Revival นิดนึงครับพี่น้องเพราะว่าสำคัญมาเปิดตัวในครั้งแรก
ครับ ครับ
ทำไมถึงเลือก Revival มาเลย
Revival จริงๆผมชอบหน้าตาด้วยครับหน้าตาเขาออกแนวคลาสสิก ก็ดูว่าเป็นลำโพงเหมือนสมัยก่อนฮะแต่ว่าเรื่องเสียงเขาก็ยังมีความเป็นสมัยใหม่ก็คือมีมิติมีรายละเอียดนะฮะแล้วก็สามารถเข้ากับแอมปัจจุบันได้ง่ายครับผม
นะครับ Twitter Soft Dome นะนี่ก็
ครับ ครับผม
เสียงกลางซาลาเปา
ครับ
แล้วก็ตัวนี้น่าจะ8นิ้วหรือ
12 นิ้ว
12นิ้ว
ครับผม
12นิ้ว
ครับ
โอ้วูฟเฟอร์นี่รุ่นท็อปนะจริงๆมันจะมีรุ่นเริ่มต้นอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวลองเปิดฟังนิดนึงได้ไหมฮะไปฟังที่
ได้ครับ
ฮ่องกงล่าสุดเนี่ย คนเยอะไม่ได้ฟังในห้องไง
First I was afraid I was petrified.
เฮ้ ย เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห
Kept thinking I could never live without you by my side. But then I was
โอ้
จังหวะมันได้จังหวะมันได้
passing, kissing and fighting you from
โอ้ พอเปิดเสียงแล้วทำหน้าเหนือใส่พวกเราเลยเว้ย
<laughs> ขิงก่อนขิง
เฮ้ยเสียงดีอ่ะ
from outer space.
ครับ
เฮ้ย
I just walk in to find a he with that sad look
ครับ
ไม่
about her face.
ได้แกล้งชม พี่น้องไม่ได้แกล้งชม
Changes to
ครับ
โคตรดีเลย
ครับ
If I don't know for just one song, you'd be back to bother me.
เฮ้ยแม่งแจ๋วอ่ะ ขนลุกเลยเนี่ย
Go on now, go.
คือเดินเบียดชัดเลย
Walk out though. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore.
โอ้โหเหมือนนักร้องมายืนร้องเลย
ใช่ ครับ
Weren't you the one who tried to break me
ดีมาก ครับพี่น้องโอ้โห
ครับ
ปิดพอก่อนฮะ
from more?
ต้องให้เขามาฟังชั้น 11นะฮะติดกับ
ใช่ครับ
sound box ที่เราถ่ายมาเลยก็จะเจอกับ HiFi House by M Sound
ใช่ ครับ ใช่ครับ
Revival ทุกคนต้องฟังให้ได้
ครับลูกค้านึกว่าราคาแพงนะเนี่ยแต่จริงๆก็แค่180,000
เดี๋ยวตลก
180,000นะฮะ ครับเพราะว่าทุก
เฮ้ยทำจริงเหรอ
เยอะ จริงครับ
นี่ราคาโปรงานนี้เลยนะ
ไม่ใช่ราคาปกติก็ไม่เกิน200,000ก็180,000เนี่ยฮะ
เฮ้ยเอาแล้ว
ครับ
คุณเอ็ม
ครับ
สนับสนุน Audio Night ด้วยนะอยากได้
ผมสนับสนุนพี่ตลอดอยู่แล้ว
นี่ไง อยากได้เลยนะ
ผมพร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว
เฮ้ย ฟังทีเดียว
ครับ
พี่น้องผมใช้คำว่า ว้าวมาก
ครับ
ภาษาบ้านๆนี่ก็คือว้าวแบบสุด
พี่เอ็ดดี้อย่าลืมนะครับ
ๆเฮ้ยแสนกว่าบาทเหรอตลกว่ะ
ถ้าปกติอ่ะ ใช่ครับต้น
ราคาตลกคือจริงๆอ่ะมันต้องอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าถูกๆต้อง500,000 กว่าอยู่แล้ว
ครับ
เฮ้ยแต่
ทำทุกอย่างในฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ driver ทุกอย่างทำเองหมด
ฝรั่งเศส made in ฝรั่งเศสหมด
ใช่ครับ
driver ทำเองหมด handmade
ใช่ครับเนี่ยแหละคือเหตุผลที่เขาอะทำราคาได้ไม่สูงมากเพราะว่าเขาทุกอย่างเขาทำเองจบของตัวเอง
เฮ้ย นี่แอมก็ตกตัวละประมาณ 400,000 ลำโพงแสนกว่า
ใช่ครับ 180,000
โอ
แต่ต่อให้แอมเล็กกว่านี้นะครับก็ขับสบายครับเพราะว่าความไว
้
89 dB ครับผม
นี่ที่เสียงดีเพราะชั้นวางมั้ยเนี่ย
ก็เป็นไปได้นะ
เฮ้ยผมว่าลำโพงดีมากๆเลยนะ
ครับ
โอ้ยแจ๋วอ่ะแล้วตัวเล็กนี่เท่าไหร่ฮะพี่น้องฮะ
ตัวเล็ก 95,000ครับพี่
ฮะตัวเล็ก95,000
ใช่ใช่ครับ
อุ้ยเอา180,000เนี่ยครับ ห่างกันเลย
ครับ
เดี๋ยว นิดนึงคือคุณเอ็ม ผมชื่นชมเลยนะสำหรับร้าน
ครับ
Msound ที่ว่า
ครับ
นำ Revival มาเพราะเมืองนอกนี่เขาเปิดตัวกันอลังการเลยนะแบบเขาจัดโชว์ทุกซีรีส์
ครับผม ครับ
อันนี้90,000กว่าพี่น้องฮะ ผมมาเทียบ อันนี้ก็ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ผมแนะนำเอาตัวใหญ่แน่นอน 1,000,000% พี่น้องครับถ้าเชื่อ
อืม ครับ
Audio Nice ใครอยู่ต่างจังหวัดที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่มีเวลาฟังคุณชอบกึ่งวินเทจแบบนี้เสียงเขาวินเทจด้วยและสมัยใหม่และรายละเอียดดีผมบอกเลยนี่คือถูกที่สุดในแบบสไตล์วินเทจ heritage ที่คุณอยากได้แล้ว ก็คือ Revival
ครับ
Made in ฝรั่งเศสแท้ๆทั้งหมด
ใช่
นะครับรับประกันโดย Msound
ครับประกัน 2 ปีนะฮะแต่จริงๆอะไรรับประกัน
นะครับ ประกัน2 ปี จัดส่งด้วย
ครับผม
ซื้อได้เลย
ครับ
ไอ้90,000เนี่ย90,000กว่าเนี่ยก็ดีแต่ว่าถ้าใครอยากจะเอาไปลองเล่นก่อนก็ตัวนี้แต่ เป็นผมนี่เลย
ต้องดึงดันมาให้สุดๆนะเล่นเครื่องเสียง
โอ้ต้องคือตัวใหญ่จบๆไปเลย
ใช่ฮะ
นะครับผมจะผ่อน0% 0% มีเปล่าไม่รู้เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้หมดฮะ ใน Shopee NocNoc Lazada ได้หมดเลยฮะ
โอ้โห
ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
Msound เข้าไปเฟซบุ๊ก Msound เบอร์
ใช่
โทรรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหอ่ะ เดี๋ยวขอไปต่อห้องอื่นแล้วนะ
ได้พี่
นี่ก็จะมี Moon River อยู่นี่แอม Moon River นี่
มูนริเวอร์นี่ก็ถือว่าติดตลาดไปแล้วนะครับในบ้านเรานะฮะ
นะฮะ นี่แอม Moon River
ครับผม
แล้วก็นี่ลำโพงที่ผมทดสอบไปล่าสุดนะครับก็วีฟ่าเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่
ครับ ใช่ครับ โทนเสียงจะให้อารมณ์เหมือนกับฟังเครื่องเสียงบ้าน
เหมือนฟัง high-end เลยมี
ครับผม ครับ
ดอกรอบทิศทางเลยวูฟเฟอร์
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เสียงดีมากตัวนี้19,000เนาะ
1,999ใช่ครับ
1999เสียงดีครับ
นี่ขายถูกกว่าตอนเซ็นทรัลนำเข้าอีกนะ
แล้วอ๋อตอนนั้นเขานำเข้ามา
<laughs> ก่อนหน้านี้เซ็นทรัลบ้านเรานำเข้าฮะ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็
และนี่เสียง high-end เสียงดีฮะ
ใช่ครับผมรู้ว่ามันเป็น mass ก็ไม่สมควรทำที่ราคาที่มันจะสูงเกินใช่ครับ
มีสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะที่นำเข้าแล้วตัวนี้ก็สีขาว
ใช่ครับใช่ครับ นี่ผมคัดสีที่สวยๆมาแล้วนะเนี่ย
คัดมาแล้ว
ครับผม
โอเคนะครับโอ้โหอ่ะ Revival อยู่ในใจวันนี้ชอบมากราคาชอบที่มันถูกมากด้วยไง
ใช่ครับ
คือมันไม่ต้องคิดแล้วอ่ะผมบอกเลย ซื้อเข้าบ้านได้เลยอ่ะแทบไม่ต้องฟัง ที่นี่เลยนะครับ Msound ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากพี่
ไปห้องอื่นต่อครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ลืมไมค์
ครับรู้แล้ว